ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำสามพันนามหัวหินนะครับแน่ ร้านยิงตุ๊กตา นี่ อุ้ยล่วงด้วย <laughs> น้องแมวเหมียว <laughs> น้องๆมาไวมาก ออกเดินทางได้ นี่ใช่แล้วทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำสามพันนามหัวหินนะครับแน่ โอเค ไปครับ ไปเดินดูบรรยากาศข้างในกันครับว่า มีของกินและก็ของเล่นอะไรกันบ้าง นี่ แต่อันดับแรกที่ผมเห็นเลยนะ นี่ครับ ทุกคนทางเข้า นี่
ในบรรยากาศ
รถไฟจิ๋วครับ
เพลิดเพลินกับการล่องเรื่อเพียงท่านละ
นี
สี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
อยู่ทางเข้าเลย เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศข้างในก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมานั่งกัน ทางไหนก่อนดี ทุกคนนี่ มันจะเป็นนี่ขวากับซ้าย อ่า ไหนดี ไปขวาแล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่าตลาดน้ำนี่เป็นเป็นวงกลมนะทุกคนมันก็จะเดินเป็นวงรอบอะไป เดี๋ยวเราเริ่มทางขวาก่อน ไปครับ นี่ อ๋อตรงนี้เป็นร้านกาแฟสด โอเค นี่ทุกคน นี่ นะ สั่งกาแฟจิบ รับลมเย็นมาก โอเค นี่ทุกคนที่ให้อาหารปลาด้วยนี่ นี่ นี่ทุกคนเห็นปลาไหมเนี่ย อืม ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ว้าว อ๋อ อุ้ยทุกคน เจอของชอบร้านยิงตุ๊กตานี่ ขอเล่นหน่อยครับ
ยี่สิบบาท
ได้ครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรายิงตุ๊กตากันใช่ครับ ครับ อ่า
หนูซื้อให้พี่เขาหน่อย
มาทุกคนยิงปืนกัน
เสร็จแล้ว
ตก
เก่งทวะเก่งจัง
ได้แล้วหนึ่งตัวทุกคน
เออ ป้าดเก่งแท้วะ
เดี๋ยวนะ เอ่อ ทุกคนยิงพร้อมกัน อุ้ยล่วงด้วย
เก่งจังเลยเนาะ
เหลืออีกสองตัวแล้ว ผู้หญิงแม่นกว่าน้อง
คนเนี่ยดูพร้อมกันจะตกหรือเปล่า
อันนี้ เออจะตกไหม
อ่านี่ครับสีเขียวนะ
เชี่ย เอาเลย ว้ายเกือบแล้ว
ไอ้
โอ้ยทำไมยิง
ถ้าลูกเล่น
อ่า
แม่นจังเลยอ่ะ
อีกยี่สิบลูกลูกจะได้อีกขาดอีกสองตัวลูกก็จะได้
เอาอีกสิ
มาอ่าต่อครับต่อครับมาทุกคนมา
ตัวใหญ่
อยากได้ตัวข้างบนหัวมาเอาต่อต่อครับ
ต่อต่อต่อ เออต่อต่อ
ค่ะลูกขอบคุณค่ะ
นี่ครับขอบครับ ยี่สิบบาทจะได้เจ็ดลูกแล้วครับนี่ นี่ โอเคมาทุกคนแต่ตอนนี้เรายิงตกแล้วสี่ตัวนะสี่ตัวนี่
เอาอีกเอาอีก
นี่
เนี่ยเอาแล้ว
อีกสองตัวมา
วิดีโอเขาก็จะออกทั่วอีกแล้วทีเนี้ย
ทุกคน ช่วยผมลุ้นด้วยมา โอเค
ย่าอีกตัวเดียว เก่งเลย
อีกตัวเดียวทุกคนอีกตัวเดียวได้แล้วมา เหลืออีกสามนัดเหลืออีกสามนัดนี่ มาอีกตัวเดียวมามามา อุ๊บ สีขาวมาทุกคนมาสีขาวนะมา ครบแล้วหกตัวนี่ นี่
ได้ข้างบนนะลูก
นี่ครับนี่แถวนี้
ยังยิ่งยิงต่อได้นะ
นี่แถวนี้ครับ เอาเอาเป็น นี่ตัวอะไรอะ
หลาม
อ๋อ ยีราฟยีราฟสีชมพู <laughs> แต่ถ้าเป็นโค้ดนายีราฟสีเขียวนะทุกคน <laughs> เอาน้องแมว โอเคนี่ทุกคน
น่ารัก
นี่ ขอเป็นตัวนี้นี่ <laughs> โอเค
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับครับ <laughs> สนุกดีครับทุกคน ก็สี่สิบบาททั้งหมดสิบสี่ลูก ยิงตกไปเท่าไหร่ สิบสี่ยิงตกไป เจ็ดมั้ง <laughs> ครึ่งหนึ่ง โอเค นี่ทุกคนตรงนี้ บรรยากาศดีนะดูดิ ไปไหนลองออกไปนั่งดิ โอเค อยู่ติดกับร้านยิงตุ๊กตาเลยนะมา อุ๊บโอ้ย นี่ไง โอเค นี่ น้องแมวเหมียว <laughs> บรรยากาศดีบรรยากาศดีไปเดินทางกันต่อ ตอนนี้ก็อาจจะร้อนหน่อยนะถ้าคนมันประมาณบ่ายสองแล้วนะแดดก็จะจ้าหน่อย แต่ว่าที่แน่ๆนอนๆ ตอนนี้เรามีเพื่อนเที่ยวแล้วนี่ <laughs> เรามีเพื่อนเดินเที่ยวแล้ว โอเค เจอของกินอีกแล้ว
ได้ค่ะ
โอเค อุ๊ยมีที่คีบตุ๊กตาด้วย แต่ว่าเหมือน อืมเหมือนตู้จะไม่เปิดนะทุกคน อืม ไปกันต่อ <laughs> ผมว่าน่าจะมาได้ครึ่งแล้ว นี่ทุกคนนี่รางรถไฟ นี่รางรถไฟ ก็น่าจะได้ชมวิวนะ ทั่วนี่ทั่วตลาดเลย ตอนนี้เราต้องทำภารกิจเดิน อ่า ครบให้รอบตลาดก่อน <laughs> ถึงจะนั่งรถไฟได้ นี่นะ ทุกคนดูนะ ผมไม่ได้โกงนะ นี่นะ ผมจะหยอดลงไปนะสี่สิบบาท นี่นะทุกคน เรียบร้อยนะ ไม่ได้โกงนะ <laughs> นี่ โอเค นี่ สองขวด ไป นี่ ซุ้มให้อาหารปลา เข้าท่าอยู่นะทุกคน ว้าว ว้าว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  มาให้อาหารปลากัน นี่ นี่ มาให้กับน้องแมว นี่ <laughs> น้องแมวก็อยู่กับเราจนจบทริปนะครับวันนี้ เดี๋ยวนะผมตั้งกล้องตัวไหนได้บ้าง เดี๋ยวนะทุกคน เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนะ ผมเปิดฝาก่อน ขอเปิดฝาก่อน โอเค มา เดี๋ยวทุกคนให้ปลากัน เอ้ย ให้อาหารปลากัน โอ้ยทุกคนมาไวมาก น้องๆมาไวมาก โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย ทุกคน ตัวเท่าขาเลยอะ <laughs> อ่ะตรงนี้บ้าง ตรงนี้บ้าง โอ้โหทุกคนเห็นไหมตัวใหญ่มากอะ ดูดิ โอ้โหโหโห ดูดูดิตัวใหญ่มาก หมดไปในพริบตาสองขวดทุกคน <laughs> ชอบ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 ตัวใหญ่จริงทุกคนตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก ว้าว เอาขวดไปคืนพี่เขาก่อน นะครับ นะครับ โอเค ครบเลยนะทุกคน ของกินของใช้ของเล่นของฝากเสื้อผ้ามีหมด ตุ๊กตาเฮ้ยนี่อีกร้านหนึ่งทุกคน นี่ <laughs> มีสองร้านละเห็นสองร้านละร้านยิงตุ๊กตา แต่เราได้มาแล้วนี่ แมวเหมียว <laughs> ที่บ้านผมก็เลี้ยงแมวนะเลยชอบแมว เดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดู <laughs> นี่ทุกคนคล้ายๆสไตล์วินเทจนะนี่เป็นโปสเตอร์หนังเก่านี่ อ่า อ่าเขาท่านะ <laughs> เขาท่าเขาท่าได้ได้บรรยากาศมาก นี่ ตัวนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะทุกคนผมว่านี่ มุมจักรยานเก่านี่ อ่า เขาท่านะเขาท่านะ ร้านนี้คุณผู้หญิงน่าจะชอบ <laughs> อู้มีระบายสีด้วย นี่ทุกคน
อ่าหลานสามขวบแล้วนะ ยี่สิบเก้าเนี่ยสามขวบแล้ว
มีหมดเลยนะจริงๆทุกคนครบเลยอะ
เดือนหน้าจะไปรับ สวัสดีค่ะ ฝนฝนรับลูกค้าหน่อยที่โต๊ะอ่ะ
กินน้ำยาปลากัน นี่ครับ ยาปลากะทิ พริก มีไข่ต้มด้วย
รับอะไรดีคะ
เอาน้ำยาป่าครับ
น้ำยาป่านะคะเพิ่มท็อปปิ้งตีนไก่ไข่ต้มไหมคะ
ครับ เอาเอาครับ
ทั้งสองอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
น้ำยาป่านะคะ
เพิ่มท็อปปิ้งทุกคน <laughs> ไข่ต้มกับตีนไก่
ขนมจีนน้ำยาป่าหนึ่ง
เอ่อหยิบผักตรงนี้ได้เลยให้ลูกค้า
ครับ
เดี๋ยวลูกค้าลุกมาที่
เดี๋ยวแป๊บนะทุกคนผมหยิบผักก่อน นะครับทุกคน ได้ของกินแล้วแน่ นี่ โอเคนี่มานั่งกินซุ้มข้างนอกเลยทุกคนนี่ บรรยากาศดีไหมนี่ ดูติดริมน้ำเลย
ของพี่น้ำมะพร้าวแก้วน้ำเปล่าขวดหนึ่งนะคะ
โอเค มา เติมพลัง
รวมหมดเลยเหรอคะ
<laughs> ทุกคน ก็เมื่อกี้กินขนมจีนเสร็จเรียบร้อยแล้วเติมพลังแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราเดินไปทางเข้ากันครับ เพื่อที่จะไปนั่งรถไฟจิ๋วกันไปครับ สี่สิบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ไปครับทุกคนขึ้นรถไฟจิ๋วกันนี่ ไปครับ เดี๋ยวเราไปนั่งข้างหลังเลย <laughs> นี่ครับโชเฟอร์ <laughs> โอเค ไปครับทุกคนนั่งข้างหลังเลยเราอะ นี่ มาสองคนสี่สิบ <laughs> หยอกนะทุกคนโอเคนี่ นั่งหลังเลยเนี่ย อันนั้นอีกอันนั้นอีกขบวนนะทุกคนเนี่ย มีทั้งหมดสองขบวนไป นั่งรถไฟกัน พาน้องนั่งรถไฟ <laughs> ไปทุกคน ออกเดินทางได้ <laughs> เออ อ่าเนี่ย เป็นแป้นเลย อ่า ไปดูบรรยากาศกันทุกคนว่ารอบๆที่เราเดินมาเมื่อกี้กับ นั่งรถไฟจะต่างกันหรือเปล่านะ ไปครับ ไปดูวิวพร้อมๆกันเลย ร้านขนมจีนที่เรามากินเมื่อกี้ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงชานชาลาแล้ว <laughs> โอเค นี่ รถไฟเข้าที่แล้วครับ ก็สนุกดีครับทุกคน ครบครันเลยที่นี่ นั่งไปก็ประมาณสิบกว่านาทีได้นะครับทุกคน นี่ รถไฟกลับแล้ว โอเคครับทุกคน วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ วันนี้เราได้มาเที่ยวตลาดน้ำสามพันน้ำด้วยกัน หลังจากเดินวนรอบแล้วนะทุกคน อย่างที่บอกไปก็มีทั้งของกินของเล่นและของใช้เลยนะ แล้วมีกิจกรรมต่างๆให้ได้เล่นกันก็เนี่ย ยกตัวอย่างอย่างเช่นก็นั่งรถไฟจิ๋วเที่ยวรอบเลย วันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ว่าครั้งหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนกันยังไงนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อน นี่ น้องยังอยู่นี่ บายบายกล้องหน่อย <laughs> โอเคครับทุกคน ยังไงฝากติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ